ที่จังหวัดสตูลนะคะโรงเรียนจงหัวจังหวัดสตูลเขามีการจัดกิจกรรมวันตรุษจีน เพื่อจะให้น้องๆเนี่ยมีความกล้าแสดงออกในทักษะภาษาจีนมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่โรงเรียนจงหัวอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะจัดกิจกรรมวันตรุษจีนประจำปี 2565 มีนายกสมาคมจงหัวและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสตูลคณะกรรมการสมาคมจงหัวคณะครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเข้ารวมในพิธีนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อจะให้น้องๆได้ทราบประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีน แล้วก็เป็นการอนุรักษ์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้ถือปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเฉลิมฉลองวันตรุษจีนให้กับนักเรียน ที่สำคัญเนี่ยก็คือให้น้องๆได้มีความกล้าแสดงออกนะคะ ในทักษะทางด้านภาษาจีนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ภายในงานนะคะก็มีการมอบของรางวัลและก็เกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกการประกวดประเภทต่างๆนะคะ
อืม
การพูดบรรยายประวัติวันตรุษจีนทั้งภาษาไทยและก็ภาษาจีน การแสดงรำมวยจีนด้วยค่ะนี่อย่างที่เห็นนะคะ
นี่ เก่งจังเลยนะแต่ละคนนี่ฝึกซ้อมกันมานะ
อืม ค่ะ
ตั้งใจจะมาโชว์กันวันนี้แหละนะคะได้มีการ
ใช่ค่ะ
ความกล้าแสดงออกทางเรื่องของการแสดงทางออกกายนะแล้วก็เรื่องของการพูดการออกเสียงที่เป็นภาษาจีนเพราะตอนนี้หลายๆโรงเรียนก็มีการสอนเสริมในหลายๆภาษานะคะเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยได้มีทักษะในหลากหลายภาษานั่นเองค่ะเข้าสู่อาเซียนแล้วก็พันนี้แหละนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม